นู่นน่ะตานู่นน่ะใช่ไหม แต่จะจะแต่ ดอ ตาต้นน่ะใช่ไหม นู่นหนูมอหมอใช่ไหม ใช่ไหม ทำไม ตาที่ตาอะไรที่ตาใช่ไหม ตาที่ตาโต ตาที่ตาโต อะไรอ่ะ เอฟไฟเซกิวเอยู อะไรเหรอ อะไรเธอชื่ออะไรอายุเอไฟเซกิว บัวเดว่าวใช่ไหม บัวเดว ทำไมว่าตัวแวววิเว ตูตูตูตาตาเถอะตาตูตาตาเถอะโตเตจ้าโตเตจ้า ใช่ไหม น้ำมามอง โตเตชอบมา หน้าเฟอร์บี้เหมือนผีไหม ดูหน้าเฟอร์บี้เหมือนผีไหม แบบนี้ก็ตีเหรอ มามามาแม่ เย่ เฟอร์บี้เฟอร์บี้ เบบี้วิเจม ล่า ดูไหนดูดู
Ungo bo, ungo bo, ungo bo. Boga, hi ho ga ha, bo ba, hi ho ga ha, boga, hi ho ga ha, bo ba, hi ho ga ha.
ดูตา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 ดูตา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 
Wah!
ดู หูเฟอร์บี้มือผีไหม
Baby, EK.
ดูหูเฟอร์บี้สิแม่
Ga no la, hu ha wa ha, ungo wa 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 ha, ga no la,
ดูนี่หูแบบ นี้
hu ha wa ha, ungo bo ga wa.
หูไหนสวยหูนี้ไม่สวยหูนี้สวยเหรอ
Ga o dang dang bo ga o ga dang dang ga o dang dang bo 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 dang dang ga.